พระสันตะปาปาคือใคร แล้วใครคือพระสันตะปาปา หากคุณกำลังสงสัยมาหาความรู้เบื้องต้นกับ DEKSungkom
Habemus Papam.
พระสันตะปาปาหรือที่พวกเราเรียกกันสั้นๆครับว่าโป๊ปเป็นตำแหน่งของประมุขแห่งคริสตจักรนิกายโรมันคาทอลิก ซึ่งเป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาหลักของสามนิกายในศาสนาคริสต์ครับ ซึ่งเป็นศาสนาที่มีผู้คนนับถือมากที่สุดในโลก ตำแหน่งพระสันตะปาปาถือเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งนักบุญเปโตรหรือเซนต์ปีเตอร์ ผู้เป็นอัครสาวกของพระเยซูในฐานะบิชอปแห่งโรม พระสันตะปาปาจึงถือได้ว่ามีอำนาจสูงสุด และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคริสตศาสนิกชน ชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกทั่วโลกครับ และนอกจากนั้นนะครับ พระองค์ยังเป็นประมุขของนครรัฐวาติกัน ซึ่งเป็นนครรัฐที่ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรมอิตาลีด้วยอีกครับ
Habemus Papam.
ตำแหน่งพระสันตะปาปามาจากการได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง โดยกระบวนการที่เรียกว่าการประชุมลับพระสันตะปาปา หรือคอนเคลฟ ซึ่งบรรดาพระคาร์ดินัลจะรวมตัวกันและเลือกพระสันตะปาปาพระองค์ต่อไปณโบสถ์น้อยซิสทีน